สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกจากจังหวัดตากนะคะ ก็จะมีเป็นแบบกวางเรนเดียร์นะคะ สีฟ้าอันนี้ 1 ชิ้น แล้วก็จะเป็นโมนิโมนินะคะ 2 ชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ก็จะเป็นแบบปลาทายากินะคะ 1 ชิ้น กล่องต่อมาจากจังหวัดสมุทรสาครนะคะ สั่งไปเป็นแบบโดนัทอันนี้นะคะ ทั้งหมด 2 ชิ้น 2 ลายค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดชุมพรนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นลูกแก้วตาข่ายนะคะ 2 ชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็น Spinner Simple Dimple ค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดชลบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Infinity Cube นะคะ 1 แล้วก็จะเป็นแบบ Pop It ปลาหมึกนะคะ 1 ชิ้น อันนี้จะเป็น Spinner Simple Dimple นะคะ แบบ 5 ช่อง แล้วก็จะเป็นแบบ 3 ช่องค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อันนี้สั่งไปเป็นแบบ Squishy Ring ของ Elic นะคะ ทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Pop It ไซส์ใหญ่นะคะ 1 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นแบบ Pop It นะคะ ลายคัพเค้กกับลายหัวใจนะ อย่างละชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดภูเก็ตนะคะ อย่างแรกนะก็จะมีเป็นแบบโยเกิร์ตกรอบนะคะ ทั้งหมด 2 ห่อ 2 รสนะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบสตรอเบอรี่เคลือบนะคะ 2 ห่อ 2 รสเหมือนกันค่ะ สกุชี่ไม้ยูนิคอร์นนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบขนม choc ball นะคะ ทั้งหมด 4 ซองนะคะ อย่างต่อมานะจะเป็น choc ball ลาวานะคะ กับมาร์ชเมลโล่เคลือบช็อกโกแลต เยลลี่อุนจินะคะ กับช็อกโกแลตโดเรมอนบีบอันนี้ด้วยนะคะ กล่องต่อมานะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็น Pop It คัพเค้กนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็จะเป็น Pop It หัวใจนะคะ อย่างต่อมานะ อันนี้นะคะจะเป็นพวงกุญแจ Pop It นะคะ ก็จะเป็นโทนพาสเทลสีม่วงอันนี้นะคะ สั่งไป 2 ชิ้นค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดนนทบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Pop It คัพเค้กนะคะ 1 แล้วก็จะเป็นแบบลายสี่เหลี่ยมนะคะ 1 ชิ้น อันนี้ก็จะมีเป็นลายปลานะคะ อย่างต่อมานะจะมีเป็นกำไล Pop It ด้วยนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นสกุชี่ปลาทายากินะคะ 1 ชิ้น แล้วก็นี่นะคะจะเป็นซาลาเปาน้ำนะคะ 1 อย่างต่อมานะจะมีเป็นสับปะรดดีดนะคะ 1 ชิ้น ไก่ดีดนะคะ 1 อันนี้นะคะจะเป็นแบบโมนิโมนิไซส์เล็กนะคะ 2 ชิ้นค่ะ spinner นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบ Simple Dimple Spinner ค่ะ อันนี้จะเป็นลูกแก้วตาข่ายนะคะ อย่างต่อมาจะเป็นบอลเหนียวอีก 2 ลูกด้วยค่ะ
ก็ขอบคุณน้องทั้ง 11 คนมากๆเลยนะคะ